สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องครอบครัวหรรษากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ พี่ปิ่นก็จะมารีวิวขนมอีกแล้วนะคะ หลังจากคลิปนั้นที่รีวิวไปนะคะ วันนี้นะคะ พี่ปิ่นนะคะ ก็จะมารีวิวขนมป๊อปคอร์นนะคะ ก็รู้จักกันดีเลย ใครเคยกินบ้าง อร่อยหรือเปล่า ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ นี่ เหมือนสมองเลยอันนี้ กินสมองคน โอ้โห อันนี้ติดมาสามอันเลยทุกคน ติดมาสามอันเลย อร่อยมากเลยทุกคน ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ ที่เซเว่นก็มี โลตัส แมคโคร บิ๊กซี มีหมด อร่อยมากเลยทุกคน เดี๋ยวพี่ปิ่นจะให้คะแนนขนมเลยนะคะ อันนี้พี่ว่าให้ประมาณ 8 เต็ม 10 ก็แล้วกันค่ะ ก็อร่อยดีแต่ไม่เท่าขนมที่กินครั้งก่อน ครั้งก่อนอร่อยกว่า มีไส้ช็อกโกแลต ไส้มัร์ชเมลโล่ด้วย อันนี้เหมือนเป็นลูกไก่เลย เจี๊ยบๆ มีขากับมีแขน ให้ปิ่นขอกินน้ำก่อนนะคะทุกคน โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็พอเหมาะพอควรแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ปิ่นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ จุ๊บ.